วิสาหกิจชุมชนนะคะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปไทยลั๊วะบ้านสะเกี้ยงนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสะเกี้ยงนะคะ หมู่ 8 ตำบลขุนน่าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่านนะคะ แล้วก็ตรงนี้ของเราวิสาหกิจตรงนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ จะมีมัลเบอรี่สกัดเข้มข้น มัลเบอรี่แบบเจือจางน้ำ แล้วก็เสาวรสค่ะ แล้วก็จะมีกาแฟก็จะเป็นกาแฟของเราตรงนี้จะมีกาแฟแบรนด์ของแปลงใหญ่ แล้วก็เจียงลั๊วะ แล้วก็ของภูคาด้วยนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นเน้นๆนี่ก็จะเป็นกาแฟของแปลงใหญ่กับเจียงลั๊วะนะคะ กาแฟของเราก็จะเป็นกาแฟคั่วเองหมดเลยที่นี่จะเป็นเพราะว่าตรงนี้ข้อดีก็คือจะเป็นเราทำกาแฟคั่วเอง แล้วก็ทุกขั้นตอนเราทำเองหมดเลยนะคะ อย่างเริ่มแรกจากเป็นเก็บเมล็ดกาแฟมาจากชุมชนนะคะ แล้วก็เอามาสีเป็นเชอรี่ ต่อด้วยการสีกาแฟ ขัดเมือก <laughs> ขัดเมือก แล้วก็สีกะลา แล้วก็ต่อด้วยขั้นตอนการคั่วกาแฟ แล้วก็บดกาแฟ แล้วก็จะมีเครื่องชงเองหมดเลยนะคะ ทุกขั้นตอนจะอยู่ที่นี่เองหมดเลยนะคะ ข้อดีของที่นี่ก็คือจะทุกขั้นตอนอยู่ที่นี่ อย่างเป็นมัลเบอรี่อย่างนี้ก็ผลิตเอง ตัววัตถุดิบก็มาจากที่นี่เองหมดเลยนะคะ โรงคั่วกาแฟแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของเรามีอย.หมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นถ้าเป็นกาแฟของเราจะมีการคั่ว3ระดับ ก็จะมีการคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน แล้วก็การคั่วแต่ละระดับจะรสชาติจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างคั่วเข้มอย่างนี้ก็จะออกไปทางคั่วเข้มแต่อย่างทางร้านเราเนี่ย ก็ถ้าเป็นหน้าร้านการชงกาแฟ ถ้าเป็นคั่วเข้มอย่างนี้เราก็จะใช้ เป็นเมนูเย็น เพราะว่าความเข้มของเขาจะทำให้ตัวน้ำแข็งจะ drop ความเข้มลง แล้วก็มันจะสดชื่นดีนะคะ แล้วก็ถ้าอย่างเป็นคั่วกลางอย่างนี้เราก็ จะใช้เป็นเมนูร้อนนะคะ มันจะไม่เข้มแล้วก็ไม่ติดเปรี้ยว แต่อย่างกาแฟเป็นคั่วอ่อนอย่างนี้ก็ จะคนที่ชอบกาแฟแบบติดเปรี้ยวอย่างนี้ก็จะแนะนำเป็นคั่วอ่อน นี้ค่ะ จะมีหมู่บ้านสะจุกห้วยฟองสะเกี้ยงเปียงซ้อนนะคะบวกห้วยเตยใช่ไหมบวกอุ้มนะคะ แล้วก็วัตถุดิบแต่ละปีผลผลิตของ แต่ละปีก็คือจะเก็บในช่วงเดือนมกรากุมภาในแต่ละปีนี้จะเก็บได้แค่ช่วงเดียวเองนะคะ ในหนึ่งปีก็คือ10 ตัน
10 ตันนี่หมู่บ้านเดียว
10ตันต่อ 1 ปีไม่ใช่ค่ะ ใน6หมู่บ้านก็คือ6หมู่บ้านเลย ก็ประมาณ10 ตันต่อ1ปีนะคะ เมล็ดพันธุ์ของเราก็จะเน้นส่วนมากก็จะเป็นกาแฟอาราบิก้าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าความสูงมันได้จากระดับน้ำทะเลก็อยู่ที่ 1,800 อยู่แล้ว ที่เลือกหมู่บ้านบนนี้เพราะว่ามันอยู่ความสูงมันได้อย่างนี้ค่ะ อย่างสะจุกห้วยฟองสะเกี้ยงเปียงซ้อบุกอุ้มห้วยเตยอย่างเงี้ยค่ะ ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเล มันจะทำให้รสชาติของกาแฟมันโดดเด่นรสชาติดี เพราะว่าพื้นที่มันสูง อย่างนี้ค่ะ กาแฟของเราก็จะมีคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนะคะ ถ้าสนใจถ้าอย่างเป็นกาแฟ ถ้าเป็นคั่วเข้มอย่างนี้ก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นเมนูเย็นทางร้านเรา แล้วก็ถ้าเป็นกาแฟคั่วกลางก็จะเป็นเมนูร้อน แล้วก็ถ้าเป็นกาแฟคั่วอ่อนเอาจะเป็นเมนูเย็นก็ได้ร้อนก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่ส่วนมากกาแฟของเราจะไม่บดเอาไว้ เพราะว่าจะทำให้รสชาติของกาแฟ จะทำให้กลิ่นของกาแฟอาจจะหายไปตามกาลเวลานะคะ เราจะถ้าเป็นไปได้อยากให้ลูกค้าแบบ บดกาแฟชงแก้วต่อแก้วไปเลย มันจะได้หอมละมุนอร่อย เพราะว่าตัวกาแฟของเรามันโดดเด่นอยู่แล้วด้วยความสูงด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะแล้วก็ถ้าเป็นกาแฟ ของเราอันนี้จะมี 250 กรัมกับ 500 กรัม 250 กรัมเราขายอยู่ที่180 บาท คือเม็ดกาแฟนะคะ แล้วก็ถ้าเราบดให้เราจะคิดค่าบด 10 บาท <laughs> ก็คือเป็น 190 บาท แต่ถ้าเป็นกาแฟ 500 กรัมเราขายอยู่ที่ 350 บาทนะคะ แล้วก็กาแฟของเราจะมีตัวนี้ด้วยแชมพู เป็นแชมพูกาแฟ แชมพูกาแฟเราทำจากกาแฟสดไปเลยนะคะ เราจะไม่เอาแค่กากกาแฟหรือว่าให้มันมีกลิ่นเฉยๆ เราจะเน้นๆกาแฟไปเลย ส่วนแชมพูกาแฟตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องการ บำรุงเส้นผมรากผม ลดการขาดร่วงของเส้นผมนะคะ กาแฟของเราตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นชาดอกกาแฟก็ทำจากกาแฟเหมือนกัน เราจะเน้นๆไปวัตถุดิบจากชุมชนของเราเองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเปลือกกาแฟอันนี้ก็ทำจากกาแฟเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีคาเฟอีนนะคะ อย่างคนไหนแบบทำให้สดชื่นอย่างนี้อยากจิบกับกาแฟตอนเช้าร้อนๆก็จะ เสิร์ฟตัวนี้ให้ด้วยนะคะ หน้าร้านของเราก็จะมีอยู่5สาขานะคะ จะมีสาขา ที่1อยู่ที่ร้านกาแฟดอยภูคาคอฟฟี่อยู่ที่ลานดูดาวนะคะ แล้วก็ร้านกาแฟ ร้านที่2ก็จะอยู่ที่ร้านกาแฟ อะไรนะ บ่อต้มเกลือบ่อที่1แล้วก็ที่3อยู่ บ่อเกลือเหมือนกัน แต่ว่าจะอยู่ข้างๆไปรษณีย์ข้างบนนะคะ แล้วก็ที่4จะอยู่ที่ร้านโอท็อปที่สเกี้ยงของเรา แล้วก็น้องสุดล่าสุดเลยก็จะอยู่ที่สกายวิวสเกี้ยงที่นี่เองนะคะ Facebook ของเราจะเป็นเจียงลัวสเกี้ยงค่ะ แล้วก็สกายวิวสเกี้ยงก็เข้าไปในเพจได้เลย ติดต่อได้นะคะ